พี่น้อง อยากมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เบิ่งแหน่พี่น้องเห็นบ่ ไปสักยาบำรุงมา หมอสักให้เข็มหนึ่งหากสักอยู่สามบ่อน
เวอร์
เขียวลุ่มๆเลย โอ้ย ประสบการณ์ไผเคยเป็นนี่พี่น้อง สัก สักยาบำรุงแล้วเข็มแตก เส้นแตก โอ้ย เขยหล่าไปสักมา เขียวลุ่มๆเลย อยากบำรุงนำเขาก็เอาจนสิไห้ญ้อน
เดี๋ยวอึมลืมซ้ำ
นี่หม้องหนึ่ง
ซ้ำห้อยกบรูกบ
หม้องหนึ่งข้างพี้
นอนเลย นะ
หยังลุง
เดี๋ยวอึมลืมปานนั่นเลยมันรูกบเลย
ปานลูกกบเลยเพาะ
ปานรูกบเลยแองกบนอนเลย
โพดอีหลีพี่น้องเอ้ย เขียวลุ่มๆเลย เส้นแตก คนบ่คนย้านเข็มจนสิไห้ญ้อน
น่ะมีแมงเข้าอีก
ไปกับลุงเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
สวัสดีครับอยู่ในมุ้งพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่หม้องนอนลุง
นะ
อันนี้บ่หม้องนอน
นี่เลย
มันบ่หนาวเลย มันก็หนาวแล้วมื้อนี้เนาะ
ไม่หนาวหรอกลมเย็นดี
เย็นบ่ลุง
มันหนาวช่วง
ผมว่าตอนดึกนี่มันสิหนาว
อืมมาเย็นในช่วงใกล้จะเช้าดึก
ลางเทื่อพัดทั้งลมทั้งน้ำหมอก
ๆว่าแต่มันเย็นดีนะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยสบายใจเลย
โดย บ่ต้องเปิดพัดลมอีก
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
กลางคืนมาร้อนโวกๆ
อืม วันนั้นแรงกว่านี้อีกวันที่มาวันนอนวันแรกไง
แรกๆนะบ่ลุง ลมนะ
โอ้ปลิวโอ้ยสบายวันเลย
<laughs> มุ้งนี่บ่อยู่เลย
อืม ไม่ได้กางมุ้งกางไม่ได้
มันลมแรงเกิน
อืม ก็เลยเนี่ยแหละเอาหน้าเอาไม่เอาเสือนั่นไปบังมัน
โด เออ ไปบังลมนะลุง
อืม
อืม
มันใครมาถอดเสือผมออกแล้วลม
อันนี้คือบ่บังซะลุง
มันเขามาถอดออกแล้วลมยิ่งตะแรงเลย
เออ แรงนั่นแหละ
ดูที่ไหนโอ้ลมสุดยอดพี่น้องเอ้ยเย็นเจี๊ยบยิ่งกว่า
อ้อ
ห้องแอร์อีกนะห้องแอร์ไอ
ตอนหัวค่ำพัดบ่มีลมเนาะลุงเนาะ
ครับ
บัดพออยากดึกๆมาก็บ่ดึกแล้วก็สิสองทุ่มเพราะว่าลมแรง
แต่เข้าไป ในห้องในบ้านนั้นร้อนนะ
ร้อนลุง
เพราะเราเปิดแต่ห้องแอร์แล้วเปิดพัดลมมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
โดย อันนี้ถือว่า โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ลมพัดวึงๆ
น่าดูพี่น้องเอ้ย
พอดีเย็นสบายเลยเนาะลุงเนาะ
โอ้สุดยอด
ตุ้มผ้าห่มจักผืนลุง
คือเดียว
อะโกย
สองกันนี่
เอ่อ ปูจักอันซะ
ปูสองนี่ปูอันเดียวที่นอนอันนี้สำรองไว้
โดย เออ สำรองไว้บ่
แล้วไปนอนฝั่งนู้นลายนี้ก็ดึงตัวนี้หุ้มด้วย
อืม โดย
ดึงอันนี้ ด้วยสองผืน
ซั้นมันก็บ่อยู่เลยเนาะ
ครับอันนี้มีอันนี้อันนิ่มอยู่นี่
อืม โอ้ อันนี้นุ่มดีเด้พี่น้อง
ครับ
ถึงว่าพรมมันจะคือเป็นผ้าห่มน้อยนะลุงเนาะแต่ว่านุ่มในเรือนเราพากันนี่แหละห่มแต่รุ่นนี้พี่น้องเอ้ย
ครับ อันนี้นิ่ม
ผ้าห่มน้อยนิ่มดี
ถ้าหน้าหนาวจริงมันต้องอุ่นตัวนี้
โดย
มันอุ่นตัวนี้อุ่น มันก็หุ่นหุ่มสองผืนเลย
โดย
เอาตัวนี้ข้างในแล้วตัวนี้ทับมันจะอุ่น
แม่
นอนสบาย
ก็สิช่องพุ่นแหละลุงเอ้ยคันแนวนี้
ครับ
ลมแรงกะดอก
แต่ถ้าตอนดึกๆก็ต้องห่มสองผืน
โดย
ถ้าไหนหนาวแรงๆเดี๋ยวมันก็นั่นนะ ถ้าเวลาเวลาหน้าน้ำหน้าร้อนมันเย็นสบาย
โดย แต่ว่า
เนี่ย
คันว่าหนาวอันลมลมนี่ไคแน่เนาะห่มผ้ามันก็อุ่นเนาะลุงเนาะคันน้ำหมอกตกนั่นติ
สบายไอ้นี่เย็นจะเยือกเลย
เออ ห่มผ้าก็บ่อยู่
อันนี้ยิ่งเย็นขาเย็นตีน
เออ
สุดยอดแล้วนะ
เย็นฮอดกระดูก
อืม
คันน้ำค้างลงเนาะ
เหมือนวันนั้นที่ว่ามันที่หมอกลงอ่ะ
โดย
นึกว่าแต่ฝนตกขนาดไฟฉายส่องไปแล้วอ้าวอะไรวะ มันเป็นละออง
บ่เห็นฮอดหยัง
อืมมันเป็นละออง
เป็นสายเลยเนาะเห็นเป็นแบบเป็นละอองเป็นแบบสายๆลงมาเลย
ลงมาเลย ใช่ พอเราไฟฉายส่องแล้วมันเป็นแสงลงมันเป็น มันน้อยใช่ไหมล่ะเราส่องไปตรงๆเนี่ย
โดย
แต่มันเป็นเห็นมันตกมาเป็นนั่นเลย
แม่น
สุดยอดสวย
คันอันเฮาอันเอาไฟฉายอันส่องน่ะสิเห็นคัก
ครับ อืม
กลางคืนแล้วมันเฉพาะเลาไฟเราไปนะโอ้เป็นสายเลย
อืม ลงมา
เป็นแบบ เป็นสายเป็นอย่างคือเอ็นอัน อย่างคืออันไหมอิหยังนี่เนาะลุงเนาะ
ครับ ยิ่งเช้ามายิ่งมองไม่เห็นเลยไหมนะ
โดย
ที่ว่าทะเลหมอกวันนั้นนะยิ่งแต่เช้ามายิ่งจะมองไม่เห็นยิ่งกับ บังต้นไม้หมด
แม่นแต่เก่าก็น้องน้ำก็ลงมานอนพี่น้อง
อืมอันนี้ร้านไม่สบาย
แต่ว่า หลานสาวลูกสาวบ่ค่อยสบาย เป็นไอเป็นหวัด
ใส่โดนลมนี่ละมั้งวันนั้นน่ะ
เออลมแรง ก็เลยนอนอยู่เทิง เพิ่นมักนอนนำพ่อเพิ่นเด้ แต่ช่วงนี้โอ้ลมแรงกะเดาะ
ก็เลยให้ไปนอนข้างบนบ้าน
โดย
บนข้างบ้านบ้านกับเออีก ไม่เห็นไม่หายสักทีป่ะ อืม
ข้างในบ้านก็แอร์บ่
อืม ยังไงเสียแท็กซี่แล้วมั้ง
ไผย่างมา
แท็กซี่มั้ง
ป้าบ่หรือไผ ป้าเนาะ ขึ้นหานอนก่อนลุง ขึ้นนอนก่อนเด้อ
ใช่
เขียดตะปาดพี่น้องลงมาเล่นน้ำเพราะว่าโต โตอย่างใหญ่เลย ขึ้นท่านอนแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าลงไปนอนอยู่ลุ่ม กับไอ้เทน เขียวลึมๆเลยพี่น้องโอ้ย เข็มเดียวสามหม่องแทง คนพะคนย้านเข็ม จนน้ำตาออกพี่น้องเอ้ย จนไห้น้อยบักของลุงเพราะว่า เข็มเดียวก็สักบาทเดียวไปก็เขยหล่าก็สักก่อนโลดคิดว่าสักก่อนสิ ปลอดภัย พาหลุดสามเทื่อสัก อืม เห็นไหมพี่น้องนี่ ตอนสัก หมอเพิ่นว่าเส้นแตกเหลียวเบิ่งแล้วว่า กุบดูบส่ำฮอดนิ้วมือ จนสิฮ้องขับมันสุขศาลาเนาะ อนามัย โพดอะลีอะลอ นี่แหละจั่งบ่อยากไปสัก ย้านสักยาบำรุงก็ได้ ส่วนหลายนี่มีแต่เส้นแตกอยู่ตลอด เทื่อใดเทื่อนั้น คือว่าคนจ่อยอยู่เนาะมันน่าสิสักง่ายน่าสิเห็นเส้น อันนี้บ่ได้เส้นแตกเอาบ่ได้เส้นแตกโอ้ย ลูกชายนอนแล้วบ่ตอนนี้เนาะ สิไปยามเบ็ดกบพี่น้อง ไปรอบแรกก็พอได้อยู่ฝากเบิ่งฝากชมได้เด้อพี่น้องเด้อฝาก ช่วยเบิ่งช่วยชมช่วยเชียร์เขยหล่าได้เด้อ นี่แหละเรายืนจากเรือน ยืนจากเรือนลงไปใส่เถียงนา เลี้ยวลงไปก็บ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย ลุงเทนเพิ่นก็สินอนแล้วแหละ พักผ่อน ตะกี้ว่าสิได้เมือมื้ออื่น ว่าแล้วเลื่อนอีกเป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสพี่น้อง บัดนี้จั่งสิได้เมือ ตอนแรกคิดว่ามื้ออื่นนี้สิเมือ บ่แล้วบ่แม่นเนาะ เป็นวันพฤหัสแทน บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กลางคืนน่ะ แสงสว่างสิบ่ทั่วถึงปานใด บ่ สิบ่มีแสงสว่างตามอันทางเดะ มีแต่แสงสว่างในเฮือนไผเฮือนลาว คันแถวทางแถวหยังนี่สิบ่มี อันนี้ก็แบบในเฮือนเฮานี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็ไฟฟ้าอันนี้แหละเนาะ เปิดก็ได้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ็บแฮงสิได้ไปประคบประหงมตัวเองก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้ไปห่มก่อนบ่ไหว เส้นแตกเจ็บแฮง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี